มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า อยากทราบอานิสงส์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะ คุณโยม โบสถ์เนี่ยประธาน คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นเขตพุทธาวาสคือเป็น เขตของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วคณะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สำคัญเนี่ยว่าจะบวชพระ อุปสมบทพระภิกษุต้องทำในโบสถ์นะ หรือว่าจะมีพิธีกรานกฐินก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงฟังปาฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์ แต่โบราณจึงถือว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยได้บุญเยอะเลย มีที่ไหนเขาสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราเข้าไปช่วยสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังของเราเองเราเองเราก็ได้บุญเต็มที่ไปทุกๆบุญ มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า อยากทราบอานิสงส์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะ คุณโยม โบสถ์เนี่ยประธาน คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นเขตพุทธาวาสคือเป็น เขตของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วคณะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สำคัญเนี่ยว่าจะบวชพระ อุปสมบทพระภิกษุต้องทำในโบสถ์นะ หรือว่าจะมีพิธีกรานกฐินก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงฟังปาฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์ แต่โบราณจึงถือว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยได้บุญเยอะเลย มีที่ไหนเขาสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราเข้าไปช่วยสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังของเราเองเราเองเราก็ได้บุญเต็มที่ไปทุกๆบุญ มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า อยากทราบอานิสงส์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะ คุณโยม โบสถ์เนี่ยประธาน คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นเขตพุทธาวาสคือเป็น เขตของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วคณะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สำคัญเนี่ยว่าจะบวชพระ อุปสมบทพระภิกษุต้องทำในโบสถ์นะ หรือว่าจะมีพิธีกรานกฐินก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงฟังปาฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์ แต่โบราณจึงถือว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยได้บุญเยอะเลย มีที่ไหนเขาสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราเข้าไปช่วยสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังของเราเองเราเองเราก็ได้บุญเต็มที่ไปทุกๆบุญ มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า อยากทราบอานิสงส์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะ คุณโยม โบสถ์เนี่ยประธาน คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นเขตพุทธาวาสคือเป็น เขตของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วคณะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สำคัญเนี่ยว่าจะบวชพระ อุปสมบทพระภิกษุต้องทำในโบสถ์นะ หรือว่าจะมีพิธีกรานกฐินก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงฟังปาฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์ แต่โบราณจึงถือว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยได้บุญเยอะเลย มีที่ไหนเขาสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราเข้าไปช่วยสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังของเราเองเราเองเราก็ได้บุญเต็มที่ไปทุกๆบุญ มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า อยากทราบอานิสงส์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะ คุณโยม โบสถ์น่ะประธาน คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นเขตพุทธาวาส คือเป็น เขตของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วคณะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สังฆังเนี่ยว่าจะบวชพระ อุปสมบทพระภิกษุต้องทำในโบสถ์นะ หรือว่าจะมีพิธีกรานกฐินก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงฟังปาฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์ แต่โบราณจึงถือว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยได้บุญเยอะเลย มีที่ไหนเขาสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราเข้าไปช่วยสนับสนุนเถอะเรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังของเราเองเราก็ได้บุญเต็มที่ไปทุกๆบุญ มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า อยากทราบอานิสงส์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะ คุณโยม โบสถ์เนี่ยประธาน คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นเขตพุทธาวาส คือเป็น เขตของพระพุทธเจ้านั่นเอง